สวัสดีนะครับผมชูก้า หากเราพูดถึงสงคราม หลายคนก็คงจะนึกออกใช่ไหมว่าจะต้องมีการยิงกันหรือว่าปาระเบิดใส่กัน หรือไม่ก็ขับเครื่องบินทิ้งระเบิดใส่กัน แต่ถ้าหากเราย้อนกลับไปในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งก่อนที่จะมีการขับเครื่องบินแล้วก็ทิ้งระเบิด และเขาใช้อะไรในการทำลายศัตรู ถ้าผมบอกเพื่อนๆว่าเขาใช้ลูกดอกก่อนที่จะมีการใช้ระเบิด เพื่อนๆจะเชื่อไหม มันน่าจะเป็นเพราะว่าสงครามโลกครั้งที่หนึ่งมันอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านของการพัฒนาอาวุธ และอาวุธชนิดนี้ก็เป็นอาวุธที่เอาไว้ทำลายทหารราบนะครับ และชื่อของอาวุธชนิดนี้มันมีชื่อว่าเฟลเซตการใช้อาวุธชนิดนี้ก็จะเป็นการถูกปล่อยมาจากเครื่องบินนะ แต่อาวุธชนิดนี้ในตอนแรกที่มันถูกสร้างขึ้นมา มันจะไม่สามารถปล่อยลงมาแล้วระเบิดได้ แต่มันก็ยังมีความอันตรายอยู่นะ เพราะเป็นอาวุธที่ใช้พลังงานจน ขนาดหมวกเหล็กที่ทหารใส่ก็ยังเอาไม่อยู่นะเพื่อนๆ และถ้าเอาตามข้อมูลนะครับ อาวุธชนิดนี้มันถูกสร้างขึ้นมาโดยกองทัพเยอรมัน ซึ่งเขาจะติดไว้ที่เครื่องบิน แอล สี่ การทิ้งลงมาแต่ละรอบก็ถือว่าเยอะมากเลยนะ อาจจะหลายพันนัดหรือถึงหมื่นนัดเลยก็ได้ นอกจากเยอรมันที่เอามาใช้ ก็ยังมีอีกหนึ่งประเทศนะที่เอามาพัฒนาต่อ ถ้าจะไม่พูดถึงก็ไม่ได้ นั่นก็คือสหรัฐ เพราะว่าพี่แกเอามาพัฒนาต่อ และในสงครามโลกครั้งที่สองก็ยังมีการเอามาใช้นะ และเราก็จะลงรายละเอียดด้วยนะ ว่าถูกใช้ในสงครามไหนบ้าง อาวุธชนิดนี้ก็ถูกนำมาพัฒนาในช่วงต้นสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ซึ่งจะมีความยาว สี่สิบสี่ มิล และเส้นผ่าศูนย์กลาง สิบสาม มิล ส่วนน้ำหนักก็จะประมาณ ยี่สิบ กรัมนะครับ ลองนึกภาพดูนะเพื่อนๆ ถ้ากำบังที่เราไปหลบไม่หนาจริง ผมว่าตัวเราพรุนแน่เลย อาวุธชนิดนี้ก็ถือว่ามีราคาที่ถูกมากเลยนะ ถึงมันจะเป็นแค่ลูกดอกขนาดเล็ก แต่พลังในการทำลายก็ถือว่าไม่เล็กเลยนะ เพราะในการทดสอบมันมีกำลังมากกว่าระเบิดทางอากาศมาตรฐานถึง สาม เท่าเลยนะครับ เพราะมีการทดสอบที่ฟลอริดาในปลายปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ถึงต้นปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ในการทดสอบจะใช้เครื่องบิน เอฟ แปดสิบสี่ ซึ่งจะบินด้วยความเร็ว สี่ร้อย นอต หรือ เจ็ดร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งจะทำการบินเหนือพื้นดิน ยี่สิบสาม เมตร และจะใช้รถจี๊ปเป็นเป้าหมายนะครับ สภาพของรถจี๊ปก็เป็นอย่างที่เราคิดนะเพื่อนๆ พรุนอาวุธชนิดนี้ก็ถูกปรับปรุงใหม่อีกครั้ง ซึ่งจะทำให้มีความแรงเท่ากับกระสุน ห้าสิบ มิลลิเมตรเลยนะครับ และมันยังสามารถเจาะทะลุทรายที่อัดแน่นได้ ซึ่งมันเจาะทะลุไปได้ ยี่สิบสี่ นิ้วเลยนะเพื่อนๆ แต่ละครั้งในการทดสอบก็สามารถเจาะทะลุทรายได้ สิบสอง นิ้วเลยนะครับ ความเร็วของมันก็จะเร็วมากกว่าการยิงกระสุน สี่สิบห้า มม เลยนะครับ ซึ่งมันจะมากถึง สอง เท่าของการยิงเลยนะครับอาวุธชนิดนี้นะครับ ก็ยังถูกส่งไปยังกองทัพอากาศฟาร์อีสต์เพื่อใช้ในการต่อสู้ในกลางปี พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า หลังจากที่มีการทดสอบที่มีจำนวนมากถึง หนึ่งหมื่นหกพัน ลูก ก็ถือว่าเยอะมากเลยนะครับ และยังสามารถใช้งานกับเครื่องบินได้เกือบทุกชนิดเลยนะ การใช้งานถ้าพูดให้เห็นภาพนะทุกคน ก็จะเหมือนกับระเบิดสมัยนี้แหละ ผมไม่รู้ว่าจะพูดถูกไหม ในยุคนั้นมันก็จะเป็นอะแดปเตอร์คลัสเตอร์ของ Mark สี่สิบสี่ พูดให้เห็นภาพมันก็จะเป็นเหมือนกล่องทรงกลวย ซึ่งมันจะมีความยาวเกือบ สอง เมตรเลยนะครับ และจะมีเส้นผ่าศูนย์กลาง สามสิบหก เซนติเมตรส่วนน้ำหนักบรรทุกก็จะแตกต่างกันออกไปนะเพื่อนๆ ซึ่งมันจะหนักได้ถึง สอง ร้อยห้าสิบสี่ กิโลกรัม และน้ำหนัก สองร้อยแปดสิบสาม กิโลกรัม ส่วนจำนวนของลูกดอกที่ใส่เข้าไป ตามที่มีบันทึกก็มีมากถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ลูก นี่มันฝนมรณะดีๆนี่เอง และเมื่อมันถูกปล่อยลงมาจากอากาศ ลูกดอกแต่ละตัวก็จะสร้างพลังงานจนจำนวนมหาศาลเมื่อตกลงมา โดยมันจะเจาะทะลุวัตถุเกือบทุกชนิดได้เมื่อตกถึงพื้น ในรายงานก็มีบอกความเร็วด้วยนะ ที่จะมีความเร็วเกิน เจ็ดร้อย ฟุตต่อวิ แต่ถ้าคิดเป็นชั่วโมงก็จะมีความเร็ว เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไม่อยากจะนึกภาพคนที่โดนเลย ผมว่าบังเกอร์ที่ไม่หนาพอทะลุแน่ อาวุธชนิดนี้ก็ยังถูกนำไปใช้ในสงครามเกาหลี รวมไปถึงสงครามเวียดนามนะครับ และในช่วงปลายศตวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ก็ยังมีการใช้งานอยู่นะ และเฟลเซตก็ถูกนำมาพัฒนาในด้านของอาวุธปืนนะครับ ซึ่งจะเป็นปืนที่ใช้ยิงใต้น้ำได้ รวมไปถึงปืนไรเฟิล และในคริสตศตวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ก็มีการนำไปใช้เป็นอาวุธชีวภาพด้วยนะ โดยเขาจะเจาะตรงปลายให้เป็นรูเพื่อจะใส่สารเคมีบางอย่างเข้าไป เพื่อให้การทำลายของลูกดอกมีประสิทธิภาพมากขึ้น ยิ่งอันตรายเข้าไปใหญ่อะเพื่อนๆ อาวุธชนิดนี้ก็ถูกนำไปพัฒนาเยอะมากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นใช้กับปืนลูกซองที่อยู่ในช่วงสงครามเวียดนาม แล้วก็มีการนำไปปรับใช้กับปืนไรเฟิล ซึ่งจะมีลักษณะคล้ายกับลูกธนู ซึ่งอยู่ในโครงการของกองทัพสหรัฐในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า จนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ และถ้าผมจำไม่ผิดนะ อาวุธชนิดนี้ก็ถูกนำไปพัฒนาเป็นกระสุนของรถถังที่จะเป็นลักษณะของกระสุนเจาะเกราะรถถังนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ ถ้าหากข้อมูลผมผิดพลาดตรงไหนนะครับ ผมก็ขออภัยด้วยนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเพิ่มเติมข้อมูลได้เลยนะครับ และ อี พี นี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ แล้ว อี พี หน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ